เห็นหมู่พี่น้อง ไม่ปรองดองเราไม่เข้าใจ เห็นตรงกันไหม ไม่พอใจตนก็ไม่เอา ไม่รู้ประโยชน์อะไร ลืมใช่ไหมเขาเป็นพี่น้องเรา ไม่รู้ก็โกรธเบาๆโปรดบรรเทา ค่อยๆศึกษาฟังโปรดฟังไว้ ให้ขึ้นใจคำอัลลอฮ์ว่า ฟังศาสนา ด้วยศรัทธากลัวอัลลอฮ์เจ้าให้รู้และบอกต่อไป ดีกันไว้โอพี่น้องเรา คณะใหม่ คณะเก่าไม่มีเลย ในวันนี้มีแต่สาย เชื่อคือศาสนา มีศรัทธา อันเดียวที่ผ่านนบี จงอย่าทิ้ง ไปถือไม่ต่างจากนบี สามัคคี ในสายเชือกเดียว รัก
พูดจากันจริงๆแล้วเอา
และถนอมให้รอมชอง
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ จะสารภาพดีอย่าให้ลากคอไปส่งตำรวจ
ให้อภัย
ไหน แกมีอะไรจะพูดก็รีบพูดมา
รัก น บีไหม
พวกฉันไม่ทำอะไรแกหรอก
ถ้าเข้าใจจงโปรดรับฟังให้รู้และจำเอาไว้
มันไม่ใช่ความผิดของผมคนเดียวนะ
โปรดเปิดใจให้
ผมถูกบังคับ มันเป็นความคิดของบางยา บังคับให้ผมไปตีหัวบางซ้อนแล้วก็โยนความผิดให้อุมมัตว่าอุมมัตเป็นคนทำ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าทั้งหมดมาให้ฟังสิ
ก็ โหยังอิ่มมาบาง กินฟรีด้วยที่สำคัญโหแต่เหนื่อยมากเลยกว่าจะเดินมาถึงอ่ะ
มือชั้นนี้แล้วไม่เห็นต้องเสียตังค์เลย
โอ้โหรถบางโคตรรกอ่ะ
ธรรมดา รถผู้ชาย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ข้ามีความคิดดีๆแล้วเว้ย
จริงอ่ะดีจริงอ่ะผมมากลัวทุกครั้งเลยที่บางบอกมีความคิดดีๆอ่ะเพราะมันจะตรงข้ามกันเสมอเลย
เอ้ยหุบปากแล้วนะ ครั้งเนี้ยข้ามีความคิดดีๆจริงๆนะเว้ย เอางี้ไอ้พวกไฟซ้อนมันออกมาจากร้านนะเองก็เอาไม้เบสบอลฟาดกระบาลมันเอาแค่บอกๆนะ ให้มันเหวอแล้วก็ระแวงไปอีกนานเลยไง
ผมมาเข้าใจนะเรื่องที่จะไปตีหัวเขาเนี่ยแต่ผมไม่เข้าใจจริงๆทำไมผมต้องไปตีด้วย ผมไม่ได้คิดนะบังเป็นคนคิดบังก็ต้องไปทำ แล้วนี่นะถ้าบังไปทำนะผมจะดูต้นทางให้โอเคป่ะ
เฮ้ยไม่โอเค เอ็งอะตัวเล็กแล้วก็ผิวกว่าข้าแสดงว่าเอ็งต้องวิ่งเร็วกว่าข้าเว้ย หน้าที่เนี้ยเอ็งต้องเป็นคนทำเข้าใจไหม
เออบัง ผมไม่เข้าใจเลย บังเนี่ยจะแค้นอะไรเขานักหนาเนี่ย นี่บังแค่เราแกล้งให้เขาจ่ายค่าข้าวเป็นพันเนี่ยมันก็เกินพอแล้วนะบัง
มันยังไม่พอเว้ย ข้าจะทำให้พวกมันเข้าใจผิด คิดว่าอุมัตเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด โทษตัวเองแล้วกันนะอุมัตอยากหัวแข็งดื้อดีนัก มันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ คราวนี้แหละยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะเว้ย
บังแล้วไหนปืนเราอะ แล้วเวลาเนี้ยนกที่ไหนมีอะ
เฮ้ยหุบปาก <laughs> มากันแล้วพังตัวพังตัว ชุด ใส่เสื้อดิ
เอาผมสรุปผมต้องตีเหรอ
เออ
ผมว่าผมตีแรงไปนะบัง ไม่รู้ว่าป่าเนี่ยบังซ้อนน่ะจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ ดูเลือดสิ
เอานะ
โหอาบซะขนาดนี้เลย
มันไม่เป็นไรมากหรอก
นี่บัง ถ้าสมองกระทบกระเทือนความจำเสื่อมเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีอ่ะ ผมต้องมารับผิดชอบส่งเสียเลี้ยงดูไปทั้งชีวิตเลยหรือเปล่าอ่ะ
นี่ พวกนั้นมันหัวแข็งจะตาย เอ็งจะมาป๊อตอะไรตอนนี้นะฮะ
แล้วถ้าอุมัตรู้ละบังมันไม่โวยเราแย่เลยเหรอ
ข้าไม่พูดเอ็งไม่พูดแล้วใครจะรู้อ่ะ
เรารู้ไงบัง รู้ดีอยู่แก่ใจด้วย
ยิงคุณธรรมมาเข้าสิงอย่างไรใช่ไหมเนี่ยมันรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรตอนนี้เนี่ย มานี่ดีกว่ามาช่วยข้าตัดต่อคลิปจะได้ให้พวกมันแตกคอกันอีกมา ยังไม่เสร็จเลยมา เร็ว
ได้ครับบัง งั้นไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิ ไอ้เรื่องที่แกเนี่ยถูกบังคับมาตีหัวฉันเนี่ยนะ ฉันไม่เอาเรื่องแกหรอก แต่แกลืมอะไรไปหรือเปล่า
ลืมอะไรบังอะไร
<laughs> ก็ไอ้ค่าข้าว2,000ที่แกหลอกให้ฉันต้องจ่ายให้พวกแกไง เอามาเลยนะ ควักมาจ่ายซะดีๆ
โอ้โหบังนะดู ก็นึกว่าจะใจดีเลี้ยงพวกผม ก็ ถ้า2,000เลยอะผมไม่มีให้บังหรอกนะ แต่ เดี๋ยวผมให้เดือนละ250 8 เดือนละการบังขาดตัวแล้วบังจริง
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เนี่ยฮะนี่ พูดก็พูดเถอะ ไม่มีตังเนี่ยแล้วเสอะไปกินซีฟู้ดระเบียงบังทำไม
ว่ามันอร่อยอ่ะทั้งสดทั้งสะอาดกุ้งตัวเบ้อเนี่ย
ไม่รู้ล่ะ แกอย่าลืมผ่อนแล้วกัน
ได้บังเดี๋ยววันหลังไปกินระเบียงบังกันใหม่นะ
ไปได้แล้วไป นี่กวนจริงๆ
ไม่รอดไป ก็เพราะความใจร้อน อยากจะเอาชนะกันและกันแท้ๆถึงได้สร้างแต่ปัญหา ทำอะไรที่สิ้นคิดแบบนี้
ไม่รู้ประโยชน์อะไร ลืมใช่ไหมเขาเป็นพี่น้องเรา ไม่รู้ก็โกรธเบาๆโปรดบรรเทา ค่อยๆศึกษาฟังโปรดฟังไว้ ให้ขึ้นใจคำอัลลอฮ์ว่า ฟังศาสนา ช่วยศรัทธา
จะไปไหนครับบังโอ้โหโทษครับ
เฮ้ย ระวังหน่อยสิ
โอ้
โตแล้วเล่นไปเด็กๆไปได้
ว่าแต่บังจะไปไหนแล้วครับ หายปวดหัวแล้วเหรอเนี่ย
อาการเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ นี่ซิดดิก เช้าเนี่ยแกเห็นใครเอาฮับบะตุสซาดามาให้บ้างไหม
แหมเห็นหน้าผมก็ถามถึงฮับเลยนะครับ เช้าเนี่ยไม่มีหรอกครับ ตั้งแต่วันนั้นน่ะผมก็ยังไม่เห็นมีใครเอามาให้อีกเลยนะครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกก่อนนะ สายๆจะกลับเข้ามา
ฮันแน่ จะแอบไปหาว่าใครเป็นคนส่งฮับมาละสิ
แกจะพูดมากเกินไปละ ฉันบอกว่าไปทำธุระก็ไปทำธุระสิ ไม่ต้องมาเพ้อเจ้อ
ให้รู้และบอกต่อไป ดีกันไว้โอ้พี่น้องเรา คณะใหม่
อัลฮัมดุลิลละห์ จดนี่ก่อน สงสัยเดือนหน้าต้องซื้อเพิ่มซะแล้วมั้งเนี่ยโอ้ขายได้สุดยอดจริงอัลฮัมดุลิลละห์ สมุนไพรดีสมุนไพรเด็ดครับพี่น้องครับสมุนไพรดีสมุนไพรเด็ดฮับปะตุสซอดาครับฮับปะตุสซอดาฮับดีฮับคุณภาพ อ้าวว่าไงบาง
ใช่เลยใช่เลยแบบนี้แหละเป๊ะเลยขวดอย่างนี้เลยขวดฮับอย่างนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้โหบาง ใช่ เลย ใช่
นี่ถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไร
ฉันจะถามว่าร้านฮับบะตุสเซาดาแถวหน้ารามเนี่ยมันมีกี่ร้าน
มีร้านนี้ร้านเดียวร้านนี้ใหญ่ที่สุดในแถบรามคำแหง
นี่ใหญ่แล้วเหรอ
ใหญ่แล้วสิมันมีร้านเดียวไง
อ๋อ
นะเอาไหมหนึ่งกระปุก
เออ
พันกระปุกก็ได้
งั้นถามอะไรหน่อยสิ
เอาอะไรอีก
ลูกค้าที่ซื้อเยอะที่สุดนะพอจะรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
โอ้โห บาง ร้านใหญ่ร้านเดียวนะคิดดู ขายวันหนึ่งเป็นพันๆกระปุกใครจะไปจำได้แล้วไม่ใช่ลงทะเบียนไม่ได้สำมะโนครัวอะไรเนี่ยฉันเป็นคนขายของนะ
เป็นพ่อค้าภาษาอะไรไม่คิดจะจำหน้าลูกค้าบ้าง
ขายภาษาไทย
ไร้สาระจริงๆเลยพ่อค้าคนนี้นี่
ถามอะไรไม่ถาม
ตกลงพอจะรู้มั้งไหมเนี่ย
คิดยากเหมือนกันนะ
คิดสิ
ถ้า
นึก
ซื้อสักกระปุกอาจจะจำได้ก็ได้นะ
อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีคนมาซื้อ
อ๋อล่ะ ไม่ตกลงไม่ซื้อใช่ไหม
อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีคนมาซื้อ นึก เอาที่ซื้อเยอะที่สุดเลยอะ
ที่ซื้อเยอะที่สุดนะ คิดไม่ออก
ทำไมคิดนานนะนึกเร็วๆสิ
มีอยู่คนหนึ่ง
แสดงว่ารู้สินะ
ใช่ใช่
เขาเป็นใครเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ไม่เอา
เอาเถอะนะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเอง
บอกนะ คนนี้นะ คนนี้ก็คือ
ให้รู้และบอกต่อไป ดีกันไว้โอ้
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เอ้ยผมทำอะไรผิดนะครับ ไอ้ยูนุสไอ้ทรยศไอ้หน้าคางคกไอ้โลกแผ่นดินไอ้ลิ้นสองแฉกไอ้แหวกกอย่าไอ้บ้า500จำพวกไอ้ปวกใต้หลังคาไอ้หน้าประจวด